สวัสดีครับทุกๆคนครับมนุษย์เรารู้จักการใช้ประโยชน์จากเหล็กเนี่ยมาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ปีมาแล้วนะครับโดยชนกลุ่มแรกที่รู้จักใช้ประโยชน์จากเหล็กเนี่ยก็คือชาวอียิปต์โบราณนั่นเองซึ่งอันนี้ไม่ธรรมดานะครับชาวอียิปต์โบราณเนี่ยแยกเอาโลหะออกมาจากลูกอุกกาบาตนะครับที่ตกลงมาบนพื้นโลกจากนั้นประมาณ 1,200 ปีก่อนคศ.นะครับก็ได้มีการเริ่มถลุงเหล็กกันเกิดขึ้นแล้วก็อีก400ปีต่อมาเนี่ยก็มีการใช้เหล็กกันอย่างแพร่หลายเลยเรียกได้ว่าเป็นยุคเริ่มต้นของยุคเหล็กเลยนะครับเป็นยุคที่มนุษย์เอาเหล็กมาใช้เป็นเครื่องใช้รวมไปถึงอาวุธต่างๆเหล็กจึงเป็นโลหะที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆต่อเศรษฐกิจและสังคมเลยในตอนนั้นแล้วก็ประมาณคริสตศตวรรษที่ 14 ที่ประเทศอังกฤษก็ได้มีเตาถลุงเหล็กแห่งแรกเกิดขึ้นหลังจากนั้นอังกฤษก็ได้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมมาเรื่อยๆนะครับทำให้อังกฤษ กลายเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมอย่างที่เราทราบกันในที่สุด ในฝั่งของทวีปเอเชียเรานะครับเจอเสาเหล็กอายุประมาณ 1,600 ปีอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานว่าอินเดียก็รู้จักเหล็กมานานแล้วเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับประเทศจีนนะครับก็มีคนไปเจอปืนใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆอายุประมาณ200ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็จะประมาณยุคราชวงศ์ฮั่นราวๆนั้นนะครับก็ไปเจอเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ทำจากเหล็กก็เป็นหลักฐานว่าตอนนั้นชาวจีนนะครับก็รู้จักการใช้เหล็กเหมือนกันสำหรับประเทศไทยของเรานะครับมีแหล่งแร่เหล็กที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับก็คือบ่อน้ำพีนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ที่เขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ชื่อว่าเป็นเหล็กที่มีความเหนียวแล้วก็ทนทานมากกว่าที่อื่นๆแต่ว่าในไทยถ้าแยกตามจังหวัดก็จริงๆมีอยู่ทุกภาคในประเทศไทยนะครับในภาคเหนือก็จะอยู่แถวๆเชียงใหม่ลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับมีหมดเลยแล้วก็จังหวัดตากก็มีส่วนภาคอีสานก็จะมีที่จังหวัดเลยครับแล้วก็ หนองคายส่วนภาคกลางก็จะอยู่ที่ลพบุรีภาคตะวันออกก็จะอยู่ที่ชลบุรีนะครับบ้านบึงแล้วก็จะอยู่ที่ระยองส่วนภาคใต้เนี่ยเจอเยอะๆนะครับที่นครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดกระบี่นะครับที่เกาะลันตาและถ้าพูดถึงประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับประเทศที่มีปริมาณสำรองแร่เหล็กมากที่สุดนะครับจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับไม่แน่ใจตอนนี้เปลี่ยนไปหรือยังนะครับก็จะมี ยูเครนนะครับ รัสเซีย จีน ออสเตรเลีย บราซิล คาซัคสถาน สหรัฐอเมริกา อินเดีย สวีเดน เวเนซุเอลา แคนาดา อิหร่านนะครับ ประมาณนี้ โดยปัจจุบันนี้ประโยชน์ของเหล็กก็มีมากมายนะครับ นอกจาก ในสมัยก่อนใช้เป็นอาวุธแล้วก็เครื่องใช้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ประโยชน์ของแร่เหล็กนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมถลุงเหล็ก มันจะได้เป็นเหล็กถลุงหรือว่าเหล็กดิบนะครับ เป็นวัสดุตั้งต้นในการทำอุตสาหกรรมผลิตเหล็กกล้าหรือว่าเหล็กเหนียวเหล็กหล่อ ส่วนตัวเหล็กผงนะครับ ก็จะใช้ทำผลิตภัณฑ์ทางโลหกรรมแม่เหล็ก แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์นอกจากนี้ตัวเหล็กกัมมันตรังสีเนี่ยก็ยังใช้ในทางการแพทย์ได้ด้วย ส่วนแร่เหล็กชนิดแร่ฮีมาไทต์นะครับ ที่มีสีแดงตามธรรมชาติเนี่ยใช้ในการผลิตสีครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเหล็กเนี่ยสามารถนำมาผลิตสีผลิตหมึกพิมพ์ทำพลาสติกทำเครื่องสำอางได้ด้วยนะครับ สีนี่เป็นสีที่ใช้ในงานจิตรกรรมนะครับ สีย้อมผ้าสีกระดาษ นอกจากนี้ก็ยังใช้เป็นส่วนผสมของปุ๋ยเคมี อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ประวัติของ การใช้เหล็กของมนุษย์นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ